สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป หนึ่ง นะคะ วันนี้พบกับครูเมย์อีกแล้ว ครูเมย์ก็จะพามาออกเสียงพยัญชนะไทยอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะฝึกออกเสียงพยัญชนะตัวต่อไปนะคะ เราก็จะต้องมาทบทวนนะคะว่าเราได้ออกเสียงตัวอะไรไปแล้วบ้างนะคะ แต่ก่อนจะทบทวน เดี๋ยวคุณครูขอทำข้อตกลงนะคะ ในชั่วโมงนี้นะคะ เราจะเรียนพยัญชนะออกเสียงพยัญชนะตัวที่เหลือนะคะ หลังจากที่เราออกเสียงเสร็จแล้ว คุณครูเมย์ก็จะมีเกมมาให้เล่นอีกเช่นเคยค่ะ พอเล่นเกมเสร็จแล้วนะคะ เล่นเกมทบทวนแล้ว เราก็จะไปทำแบบทดสอบนะคะ เราก็จะไปสอบหลังเรียนกันเนาะอ่ะก่อนที่จะไปเรียนตัวตัดปะตัวต่อไปนะคะ ขออภัย ก่อนที่เราจะไปเรียนตัวต่อไป เดี๋ยวเราจะมาทบทวนตัวที่เราเรียนไปในคลิปที่แล้วนะคะ เริ่มที่ตัวแรกเลยนะคะ ะ ตัวแรกนะคะ คือตัว บอใบไม้ อ่ะก่อนอื่นเด็กๆอย่าลืมออกเสียงตามคุณครูด้วยนะคะ ทบทวนเนาะเดี๋ยวมันหลายตัวแล้วเด็กๆก็อาจจะหลงลืมได้นะคะ ฉะนั้นเวลาคุณครูเมย์ออกเสียงให้เด็กๆออกเสียงตามคุณครูด้วยนะคะ ดูรูปปากคุณครูแล้วออกเสียงตามให้ถูกต้อง โอเคนะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ เดี๋ยวทบทวนบทเรียนก่อนนะ ตัวแรก บอใบไม้ ออกเสียงว่า บอ บอ ปอปลา ออกเสียงว่า ปอ ปอ ยอหญิง ออกเสียงว่า ยอ ยอ ชอเชอ ออกเสียงว่า ชอ ชอ นอเนน ออกเสียงว่า นอ นอ ทอทหาร ออกเสียงว่า ทอ ทอ สอศาลา ออกเสียงว่า สอ สอ ลอลิง ออกเสียงว่า ลอ ลอ ฉอฉิ่ง ออกเสียงว่า ฉอ ฉอ ออ่าง ออกเสียงว่า อ อ ลอจุลาออกเสียงว่าลอ ลอ ฮอนกฮูก ออกเสียงว่าฮอ ฮอ สอฤษีออกเสียงว่าสอ สอ โอเคค่ะเราทบทวนตัวที่เราเรียนในคลิปที่แล้วไปหมดแล้วนะคะเดี๋ยวต่อไปเราจะมาเริ่มตัวใหม่กันเลยนะคะ เริ่มที่ตัวแรกตัวนี้คือตัว ยอยักษ์ใช่ไหมคะนี่ยอยักษ์ยอยักษ์เวลาเขียนนะคะเราจะเริ่มต้นที่หัวก่อนห้ามนักเรียนห้ามยกปากกานะคะเด็กๆห้ามยกดินสอเด็ดขาดเลยให้เริ่มจากตรงนี้ โค้งเป็นวงกลม แล้วก็หยักเข้าแล้วก็ลงมาแล้วก็ขึ้นไปแบบนี้นะคะอ้าวตัวครูมีอาจจะเบี้ยวๆหน่อยแต่เด็กๆห้ามเขียนเบี้ยวนะเด็กๆต้องเขียนให้สวยๆนะคะ แบบนี้คือการเขียนตัวยอยักษ์นะคะต่อไปเรามาดูการออกเสียง ยอยักษ์ ออกเสียงว่า ยอ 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 ตัวต่อไปนะคะ เด็กๆออกเสียงตามคุณครูด้วยนะแล้วก็ฝึกเขียนตามคุณครูด้วยนะคะ อ่ะดูที่เนี่ยมันจะมีตัวเนี้ยชี้ใช่ไหมคะเห็นเหลืองๆไหมคะ ดูตามครูนะคะว่าคุณครูชี้ไปตรงไหนแล้วนะคะตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้คือตัว คอคนค่ะเก่งมากอ่ะคอคนเขียนแบบนี้นะคะ วางปากกาวางดินสอไว้ตรงนี้โค้งลงมาทำหัวกลมๆแล้วก็ลากลงมาเลยเสร็จแล้วลากขึ้นไป หยักลงมาเล็กน้อยแล้วก็ขึ้นไปคืนแล้วก็ลากลงมาข้างล่างแบบนี้ เรียกว่าตัวคอคน การออกเสียงนะคะ คอคน ออกเสียงว่าคอ คอ คอ อ่าเก่งมากค่ะตัวต่อไป ตัวนี้คือตัว นอหนูนอนหลับอยู่นะคะอ่านอหนูวิธีการเขียนนะคะให้เด็กๆลาก หัวกลมๆเหมือนกันนะคะโค้งๆขึ้นไปข้างบนลงมา เอ่อตรงนี้มันต้องติดกันนะเอาใหม่นะ แบบนี้นะคะ โค้งขึ้นไป ลงมาแล้วก็มาด้านหลังโค้งอีกนะคะแล้วก็ขึ้นไป นี่เรียกว่าตัวนอหนูนะคะ นอหนู ออกเสียงว่า นอ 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 ตัวต่อไปค่ะ มอม้าจะคล้ายๆกับนอหนูเมื่อสักครู่เลยใช่ไหมคะ มอม้านะคะให้เด็กๆทำหัวกลมๆเหมือนกันค่ะ หัวกลมๆลากขึ้นไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ลากลงมาโค้งข้างหน้าแล้วก็ถอยหลังขึ้นไปข้างบนแบบนี้โดยที่ไม่ต้องยกดินสอนะคะ บางคนนะคะคุณครูจะสังเกตเห็นว่านักเรียนจะเขียนหัวแบบนี้แล้วค่อยขีดเส้นตรงแบบนี้ซึ่งไม่ถูกต้องนะคะ นักเรียนห้ามทำนะคะ เด็กๆต้องเขียนต่อเนื่องแบบนี้แล้วก็ลากลงมาแบบนี้เลยนะคะ นี่เด็กๆต้องเขียนแบบนี้นะคะอ่ะไปดูการออกเสียงมอม้ากัน มอม้า ออกเสียงว่า มอ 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 ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้คือตัวหอหีบค่ะ เก่งมาก ตัวนี้นะคะ วันนี้ตัวที่เราเรียนทุกตัวนะคะ จะมีหัวกลมๆให้เราเขียนทุกตัวเลยนะคะ เด็กๆต้องห้ามยกดินสอเด็ดขาดเวลาเขียนนะคะ พยัญชนะไทย อ่ะ ตัวหอหีบจะเริ่มจากตรงนี้เหมือนกันนะคะ เขียนหัว วงขึ้นไปข้างบนแบบนี้นะคะ แล้วลงให้มันชนกับเส้นตอนแรกลากลงมาเฉียงขึ้นไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ทำวงกลม หักลงมาข้างล่างแบบนี้ อันนี้คือตัวหอหีบนะคะ เขียนแบบนี้นะ หอหีบนะคะ หอหีบ ออกเสียงว่า หอ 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 อ่าอย่าลืมออกเสียงตามคุณครูด้วยนะคะอ่ามาดูตัวต่อไปกันเลย ตัวนี้คือตัวขอไข่นะคะ นี่ขอไข่ ตัวขอไข่นะคะ ดูวิธีการเขียน วางดินสอไว้ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้ว โค้งลงมาด้านล่างแบบนี้ ขึ้นไปข้างบน ให้มันชนกับเส้นที่เหลือ ที่เราลากตอนแรกลงมาแบบนี้นะคะ พอมาถึงข้างล่าง โค้งแล้วก็ลากขึ้นไป ห้ามให้มันเกินนะอ่าแบบนี้นี่คือตัว ขอไข่ วิธีการออกเสียงขอไข่ ขอไข่ ออกเสียงว่า ขอ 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 เก่งมากค่ะ ตัวต่อไป อ่ะ เห็นไหมคะ ขอไข่กับขอขวดเนี่ยจะมีความคล้ายกันนะคะ แต่จะแตกต่างกันนิดนึงตรงขอขวดเนี่ยหัวแตกนะคะอ่าขอขวดก็คือขอไข่หัวแตกนั่นเอง วิธีการเขียนขอขวดนะคะ ลากเริ่มต้นหัวเหมือนขอไข่เลยแบบนี้นะคะ ลากลงมา ขึ้นไป หัวแตกนิดนึง หยักๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ลากลงมาแล้วก็ขึ้นไป แบบนี้เป็นตัวขอขวดนะคะ วิธีการเขียนแบบนี้นะคะ อย่างนี้แล้วก็ลงมาแล้วก็ ขึ้นไป นี่คือตัว ขอขวดอ่ะ ขอขวด ออกเสียงว่า ขอ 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 ตัวต่อไปเลยนะคะ ตัวนี้คือตัวชอช้างอ่ะชอช้าง สังเกตเห็นว่าหัวจะคล้ายๆขอไข่เลยนะคะ ลากเหมือนกัน เริ่มจากตรงนี้ลงมาข้างล่าง แล้วให้นักเรียนม้วนขึ้นไปข้างบน เสร็จแล้วก็ลากลงมา ทีนี้ถ้าขอไข่มันจะหยุดแค่นี้ แต่ชอช้างเราจะเข้าไปตรงนี้นิดนึง แล้วก็มีหางออกมาแบบนี้ นี่คือตัวชอช้าง เดี๋ยวคุณครูจะลองเขียนดูแบบว่าไม่มีตัวอักษรนะคะ โอ้โอเอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่ ไม่เอานะคะ ตัวชอช้างแบบนี้นะคะ นี่คือตัวชอช้างหางจะขึ้นไปนิดนึงนะคะ เขียนให้ดูชัดๆ อ่า ประมาณนี้นะคะ นี่คือตัวชอช้าง อ่ะ ไปดูการออกเสียงนะคะ ชอช้าง ออกเสียงว่า ชอ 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 โอเค ตัวต่อไป ค่ะ ซอโซ่ค่ะ ซอโซ่วิธีการเขียนหัวเหมือนขอขวดเลยนะคะ เริ่มจากตรงนี้ลากลงมาแล้วกลับขึ้นไป ก็แตกเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ลงมา ลากขึ้นไป ทีนี้เราจะมีหางเหมือนชอช้างแบบนี้ขึ้นไป นี่นะคะ อันนี้คือตัวซอโซ่นะคะ ซอโซ่ ออกเสียงว่า ซอ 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 โอเคค่ะ ตัวต่อไปนะ อ่า ตัวนี้คือตัวดอชะดานะคะ ออกเสียงว่าดอชะดา ตัวดอชะดานะคะ ดูวิธีการเขียนนะคะเด็กๆ วางปากกาแบบนี้ โค้งมาข้างหน้า แล้วลากขึ้นไปข้างบน หักหัวเข้าเล็กน้อย แล้วก็ออกมา แล้วโค้งลงมา ตึ้ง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  ให้เลยบรรทัดลงมานะคะ เสร็จแล้วไปข้างหน้า โค้งกลับมาคืนแบบนี้นะคะ อ่ะ ดูวิธีการเขียนชัดๆนะคะ แบบนี้ แล้วก็ลงมา แล้วก็ไปข้างหน้า แล้วก็ขึ้นมาแบบนี้ อันนี้คือตัวดอชดานะคะ วิธีการออกเสียง ดอชดา ออกเสียงว่า ดอ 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 ตัวต่อไปนะคะ จะหมดแล้ว อ่ะ ตัวตอปะตักนะคะ ตอปะตัก วิธีการเขียนก็คล้ายๆกับดอชดา แต่ว่าตรงหางเนี่ยมันจะหยักสองหยักนะคะ ลากแบบนี้นะคะ มาข้างหน้าก่อน แล้วก็ขึ้นไป แล้วก็หัก จึ๊กจึ๊กอย่างนี้ อ่า แล้วก็โค้งลงมา ลงมา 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 ลงมาให้เลยบรรทัดนะคะ เด็กๆต้องลงมาเลยบรรทัด แล้วก็หยักหนึ่ง แล้วก็หยักอีกสอง แล้วค่อยโค้งหางกับหลังแบบนี้ อ่ะ ใครดูไม่ทันเดี๋ยวคุณครูเขียนด้านนอกให้อีกรอบหนึ่งนะคะ หัวเริ่มอย่างนี้ โค้งขึ้นข้างบน แล้วก็ลงมา แล้วก็ หักจึ๊กจึ๊ก อ่า แล้วก็โค้งลงมา ลากมาลงมาเยอะๆ แล้วก็จึ๊กจึ๊กจึ๊ก แล้วก็ ปึ้ง แบบนี้นะคะ อันนี้คือตัวตอปะตัก วิธีการออกเสียงนะคะ ตอปะตัก ออกเสียงว่า ตอ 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 ตัวต่อไปค่ะ ตัวถอฐานนะคะ ตัวถอฐาน เริ่มจากตรงนี้จะคล้ายๆกับตัวจอจานนะคะ ถอฐาน ลากลงมา โค้งไป แล้วก็ขึ้นบนไปข้างหน้าค่ะ กลับหางกลับกลับมาเหมือนรอเรือแบบนี้นะคะ แต่ความพิเศษของมันมีตัวด้านล่างนี้ด้วย วิธีการเขียนตัวข้างล่างนี้ก็คือแบบนี้นะคะะค่อยๆลากตามคุณครูนะ เสร็จแล้วก็จะหยักแรก หยักแรก แล้วก็หยักอีก แล้วก็ทำหางแบบนี้นะคะ นี่คือตัวถอฐานค่ะ วิธีการออกเสียง การออกเสียงของถอฐานนะคะ ถอฐาน ออกเสียงว่า ถอ ถอ ตัวต่อไปค่ะ อ่า ทอผู้เฒ่า ทอผู้เฒ่าเดินย่องนะคะ ทอผู้เฒ่าเนี่ยก็จะเป็นเหมือนตอเต่ากับมอม้ามารวมกัน เห็นไหมคะ อ่า ถ้าใครจำตัวตอเต่ากับมอม้าได้เนี่ย เหมือนเอาตอเต่ากับมอม้ามารวมกัน วิธีการเขียนเราก็จะเริ่มจากหัวตรงนี้ก่อนเลย เหมือนตอเต่านะคะ แล้วก็ลากลงมา ทันไหมเอ่ย ใครไม่ทันก็สต็อปไว้ก่อนนะคะ ก็ลากขึ้นไปหยักๆ แล้วก็ลากลงมา แต่เราพอเราลากลงมาเสร็จปุ๊บ เราก็ม้วนหัวอย่างนี้ด้วย แล้วก็ลากขึ้นไป นี่คือตัวทอผู้เฒ่า อ่ะดูชัดๆนะคะ ดูชัดๆตรงนี้ ลากแบบนี้ อ่ะทำวัดทำเหมือนตอเต่าก่อน เขียนเหมือนตอเต่า พอลงมาถึงตรงนี้เราก็โค้งหัวเข้าไปแบบนี้เหมือนมอม้า นี่อันนี้คือตัวทอผู้เฒ่านะคะ ทอผู้เฒ่า ออกเสียงว่า ทอ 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 โอเค ต่อไป ทอนางมนโท จะสังเกตเห็นว่ามันเหมือนตัวอะไรเอ่ย ทอนางมนโท อ่า เหมือนตัวทอทหารใช่ไหมคะ แต่ว่าหัวมันเป็นยังไง หัวแตกใช่นะคะ วิธีการเขียนก็เหมือนกับทอทหารเลยนะคะ ให้นักเรียนเริ่มตรงนี้ แล้วโค้งลงมาข้างล่าง แล้วก็กลับขึ้นไปข้างบน แล้วก็หยักหยักนะคะ พอหยักเสร็จก็ลากมันลงมา แล้วก็ขึ้นไปข้างบนคืน แล้วก็โค้ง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 ลงมาแบบนี้ นี่คือตัวทอนางมนโท อ่ะเดี๋ยวคุณครูจะเขียนด้านนอกให้ดูอีกนะคะ เริ่มจากตรงนี้โค้งอย่างนี้นะคะ แล้วก็หยักหยัก อ่า แบบนี้คือตัวทอนางมนโทนะคะ ทอมนโทนะคะ วิธีการการออกเสียงนะคะ ทอมนทอนางมนโท ออกเสียงว่า ทอ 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 อ่า โอเค ต่อไปเราจะได้เวลาไปเล่นเกมกันแล้วนะคะ โอเค หลังจากเราออกเสียงกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมทบทวนตัวพยัญชนะนะคะ หลังจากเราเล่นเกมเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปทำแบบทดสอบหลังเรียนกันนะคะ เกมของคุณครูวันนี้นะคะ จะค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ บางคนอาจจะทำไม่ได้เลยล่ะ เออ ต้องรู้จักสังเกตนะคะ ใครช่างสังเกตเนี่ยก็จะทำได้นะ อ่ะ เกมของคุณครูมีชื่อเกมว่า เกม ภาพซ่อนแอบนะคะ ภาพซ่อนแอบฟังดีๆนะคะ เกมภาพซ่อนแอบภาพนี้นะคะ เราดูนะ เนี่ยภาพทั้งหมดบนหน้าจอตรงนี้นะคะ นี่ภาพทั้งหมดบนหน้าจอตรงนี้ จะมีตัวพยัญชนะที่เราเรียนไปวันนี้นะคะ เอาเฉพาะตัวที่เราเรียนวันนี้นะ ทั้งหมด สิบ ตัว จะมีตัวพยัญชนะที่เราเรียนวันนี้นะคะ เอาเฉพาะวันนี้นะ ใครเขียนตัวที่ไม่ได้เรียนวันนี้ครูเมย์ไม่ตรวจให้นะ ตัวที่เราเรียนวันนี้นะคะ จะมีทั้งหมด สิบ ตัวอยู่ในภาพนี้ ให้เด็กๆเนี่ย สต็อปเอาไว้นะคะ แล้วก็หาให้เจอทั้งหมด สิบ ตัว ให้นักเรียนเนี่ยเอาไปเขียนลงในสมุดอ่ะลืมลืมให้ดูตัวอย่างอ่านี่นะคะก่อนอื่นที่จะที่นักเรียนจะเล่นเกมนะคะ ให้นักเรียนเปิดสมุดขึ้นมาก่อน แล้วก็เขียนวันที่ เขียนหัวข้อขีดเส้นตามคุณครูแบบนี้นะคะ แล้วก็เขียนข้อหนึ่งไทย ข้อสองไทย สามบรรทัดคุณครูไม่พอแล้ว สี่นะคะ แล้วก็ห้าแล้วก็แบ่งครึ่งเนาะหกเพราะมันมีสิบตัวนะคะ เดี๋ยวมันจะเกินเจ็ดแล้วก็ แปด เก้าแล้วก็สิบเด็กๆเขียนเว้นบรรทัดนะคะ อันนี้พอดีบรรทัดครูไม่พอครูก็เลยเขียนแบบนี้เนาะเสร็จแล้วนะคะ หลังจากนักเรียนเขียนแบบนี้เสร็จแล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยมาเล่นเกมตรงนี้กันเลย อ่ะเล่นเกมนี้นะคะทายซิมีตัวไหนบ้างเอ่ย ใครเห็นแล้ว ตัวแรกเลยอะเดี๋ยวคุณครูใบ้ๆให้นะคะ ตัวนี้เลย นี่คือตัวอะไร ตัวนี้คือตัวอะไร ชอช้างใช่ไหมเด็กๆก็เอาไปเขียนในสมุดนะคะว่าตัวชอช้างอ่าอย่างนี้โอเคไหมคะ แล้วใครเจอตัวอะไรอีกต้องครบสิบตัวนะคะ นักเรียนก็เขียนลงในสมุดแล้วเดี๋ยวคุณครูจะมาตรวจดูซิว่านักเรียนจะหาครบสิบตัวแล้วถูกต้องตามที่คุณครู ให้ไปหรือเปล่านะคะอ่ะ หลังจากเล่นเกมแล้วนะคะ ต่อไป ภาระงานนะคะ งานวันนี้อย่างที่หนึ่งที่คุณครูเคยบอกไป จะสอบนะคะ ท้ายบทเรียน เดี๋ยวเราไปสอบนะคะห้าข้อนะคะ แล้วก็ ข้อสอบเนี่ยก็คือให้เขียนตัวพยัญชนะที่เราเรียนวันนี้นะคะ เวลาคุณครูออกเสียงไปเป็นตัวที่เรียนวันนี้นะคะ ไม่เอาตัวที่เรียนก่อนหน้านี้นะ อ่ะงานที่สองโอ้ยโทษทีตรงนี้เป็นเลขสอง อ่ะงานที่สองนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกทักษะภาษานะคะอ่ะทักษะทักษะภาษาเล่มนี้ หน้าที่ สิบเก้าถึงยี่สิบหก เขียนคัดให้สวยงามแล้วก็ระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ คัดให้ตรงกับเส้นประแล้วก็ระบายสีมานะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเขียนตามคำบอกกัน พร้อมหรือยัง มา เริ่ม สอบนะคะ เฉพาะตัวที่เรียนวันนี้นะคะ เด็กๆ สอบหลังเรียนนะคะ ข้อที่หนึ่ง ฟังคุณครูออกเสียงให้ดีๆนะคะ แล้วก็เขียนตัวพยัญชนะตัวนั้นลงไป ย้ำนะคะว่าเป็นตัวที่เรียนวันนี้ ถ้าเด็กๆไม่ได้เขียนในตัวที่เรียนวันนี้คุณครูจะให้ผิดนะคะ โอเคนะ โอเค เริ่มตัวที่หนึ่งนะคะ แบบทดสอบหลังเรียนข้อที่หนึ่ง ดอ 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 ข้อที่สอง นอ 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 ข้อที่สาม หอ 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 ข้อที่สี่ ยอ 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 และข้อที่ห้า ถอ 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 โอเคค่ะ นี่คือทดสอบหลังเรียนนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆนะคะ ถ่ายรูปแล้วก็ส่งเข้าไปในไลน์นะคะ เดี๋ยวเราเจอกัน อี พี หน้านะคะ วันนี้จบแล้วนะคะ เดี๋ยว อี พี ถัดไปเราจะมาทบทวนทั้งหมดเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ